สวัสดีครับวันนี้ก็ถึงการแข่งขันนะครับสนามชิงดำนะครับ final สนามสามสภาพอากาศตอนนี้ก็ เข้าทางเรานะเพราะว่าฝน track เปียกนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูว่าเช้าวันแข่งขันก่อนแข่งเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับการแข่งขัน endurance แน่นอนเรื่องของถังน้ำมันนะครับเราจะต้องมีคนที่คอยเตรียมถังน้ำมันโดยเฉพาะนะครับเราจะแบ่งทีมชั่นเฉพาะคนนะครับคนหนึ่งเตรียมน้ำมันนะครับคนหนึ่งเตรียมล้อนะครับเพราะว่าน้ำมันก็ส่วนน้ำมันเพราะว่าต้องมีเรื่องของชุด safety กันไฟนะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูยางนะครับ ตัวรถนะครับวันก่อนแข่งเนี่ยคือเราจะไม่ค่อยทำอะไรมากแล้วในเช้าวันแข่งเพราะว่าเราควรจะทำทุกอย่างให้เสร็จในวัน qualify นะครับสำหรับวันนี้ตัวรถจะยังไม่ลงพื้นนะครับจนกว่าจะเหลือประมาณสิบนาทีสุดท้ายก่อนจะออกไปที่สนามเพราะว่าเรายังไม่รู้สภาพอากาศวันนี้จะเป็นยังไงแน่ชัดนะครับเรื่องลมยางเรื่องยางที่ใช้นะครับเราต้องรอจนถึงนาทีสุดท้ายก่อนรถจะออกไป ส่วนเรื่องยางนะครับวันนี้นะครับด้วยสถานการณ์อุณหภูมิสภาพอากาศเนี่ย คน manage ยางนะครับเราจะมีที่เรียกว่า tire boy นะครับ tire boy เนี่ยจะคอย manage ยางในการแข่งขันทั้งหมดนะครับซึ่งยางในวันนี้นะครับจะแตกต่างจาก race หนึ่งและ race สองเพราะว่าจากที่ดูพยากรณ์อากาศมันเนี่ยฝนน่าจะมาหนักนะครับยางฝนเราก็ต้องเตรียมมาโดยเฉพาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับมันจะมีสภาพแบบ intermediate ก็คือว่าฝนตกแต่ใช้ slick ได้นะครับอันนั้นก็ต้องดูว่า judgment ของทีมของผู้จัดการเนี่ยจะเลือกให้เราใช้ยางอะไรเพราะว่าบางทีใช้ยางฝนลงไปก็อาจจะช้ากว่าตัว slick นะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูด้านหลังบ้านนะครับหลัง pit นี่อันนี้ก็จะเป็นนะครับสาวๆ Race Queen นี่ที่จะมายืนให้เราวันนี้นะครับอันนี้น้องเจนน้องเจน <laughs> ครับ ส่วนเรื่องหลังบ้านนะครับก็จะมีในส่วนของการเปลี่ยนยางการเตรียมตัวเปลี่ยนยางนะครับเพราะว่า ทีมที่เอาเครื่องเปลี่ยนยางมาเนี่ยจะได้เปรียบในกรณีฉุกเฉินที่เราต้องเปลี่ยนยางยาง spare ยางฝนหรือในกรณีที่ยางมันมีการระเบิดการแตกนะครับเราต้องมีอุปกรณ์พวกนี้หลังบ้านไว้คอยเตรียมพร้อมให้นักแข่งอันนี้ก็เป็นทีมงานคร่าวๆการเตรียมตัวคร่าวๆก่อนวันแข่งจริงครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับส่วนที่มีความสำคัญสุดของการแข่งขัน Endurance นะครับก็คือทีมของ Strategy Management นะครับ ในแต่ละ race เนี่ยการแข่งขันระยะยาวนะครับผู้จัดการคนหนึ่งอันนี้ก็คือน้องอาร์ตนะครับผู้จัดการบิ๊กเบิ้มของเรานะครับเขาดูอะไรบ้างนะครับการแข่งขันในแต่ละ race เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสี่จอครับจอแรกเลยเนี่ยจะเป็นจอที่คอยดู message message ที่คอยเตือนมาจากห้อง race control นะครับว่ารถแต่ละคันมีการโดนเตือนอะไรบ้างส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของ Time Page นะครับซึ่งดูเวลาการแข่งขันของรถแข่งแต่ละคันจอที่สามจะเป็นจอดูตำแหน่งรถในสนามนะครับเพราะว่าการที่จะคุยกับนักแข่งนะครับจะคุยกับนักแข่งในโค้งไม่ได้ต้องคุยตอนทางตรงเท่านั้นนะครับและจอที่สี่ครับมันเป็นส่วนของจอที่คอยดูสถานการณ์ดูเกมนะครับซึ่งผู้จัดการและคนมอนิเตอร์เนี่ยจะพลาดไม่ได้เพราะต้องคอยอัปเดตสถานการณ์ให้นักแข่งตลอดเวลาและนี่คือส่วนสำคัญที่สุดของการแข่งขัน endurance ครับ